กระทิงเคลื่อนไหวแล้วหลังถูกโยงพ่อทีม forex-3D เรียกได้ว่าทำเอาวงการบันเทิงสั่นสะเทือนจริงๆสำหรับคดีดังหลังจากที่นางเอกสาวพิงกี้สาวิกามีเอี่ยวถูกคุมตัวเข้าเรือนจำไปก่อนหน้านี้ และรายชื่อของคนในวงการบันเทิงที่ค่อยๆโผล่มาใน list เรื่อยๆ โดยล่าสุดหลังจากมีเพจดังอ้างพระเอกช่องดังเป็นพ่อทีมแชร์ จนมีชื่อของพระเอกหนุ่มดาวรุ่งกระทิงขุนณรงค์ถูกโยงเข้ามาด้วย ซึ่งหลายคนก็กำลังรอดูความเคลื่อนไหวรวมถึงช็อกไปตามๆกัน เพราะว่าตอนนี้กระทิงกำลังมีผลงานละคร ฝีมือการแสดงก็โดดเด่นขึ้นเรื่อยๆ หลายคนกำลังจับตามองและเป็นที่ชื่นชอบของแฟนละครมากๆในตอนนี้ และทันทีที่มีข่าวออกมา ล่าสุดในอินสตาแกรมของกระทิงก็ได้มีการเคลื่อนไหวแล้ว โดยกระทิงได้โพสต์ภาพโปรโมทละครสาบซ่อนรัก ซึ่งใต้โพสต์ก็มีทั้งแฟนละครและชาวเน็ตเข้าไปกระหน่ำคอมเมนต์กันมากมายเลย เช่น ได้ยินข่าวแล้วใจหาย ไม่จริงใช่ไหม กำลังดังเลย จบเลยกระทิง ซันลูกต้องสู้นะ ชีวิตสู้กับหนักมากนะพี่ซัน ไม่น่าเลย ใจคอไม่ดีเลย กำลังติดละครน้องเลย รอฟังคำชี้แจงน้องอยู่นะ ถ้าผิดจริงก็ต้องรับผลนะน้อง เป็นกำลังใจให้นะ ใจคอไม่ดีเลย